สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาจีนทั่วไปสองนะคะ กับเหล่าซือทีมอีกเช่นเคยค่ะ และในวันนี้นะคะ เหล่าซือทีมก็จะมาสอนเนื้อหาในบทที่ สิบสาม ตี้ฉือซานเคอ ชื่อเรื่องในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า我没有问过他แปลว่า ฉันไม่เคยถามเขาค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เหล่าซือทีมก็จะมาสอนเนื้อหาของเคอเหวินค่ะ หรือว่าตัวบทนั่นเองค่ะ เนื้อหาของตัวบทมีดังนี้ค่ะ หลี่หลินพูดว่า你会说汉语也会写中文吗แปลว่า คุณสามารถพูดภาษาจีนแล้วก็เขียนภาษาจีนได้ไหม มานะตอบว่า对我会写中文แปลว่า ถูกต้องแล้ว ฉันสามารถเขียนภาษาจีนได้ หลี่หลินพูดว่า你会不会拼音เธอรู้พินอินไหม มานะตอบว่า会我学过拼音แปลว่า รู้ครับ ผมเคยเรียนพินอินมา หลี่หลินพูดว่า你以前有机会用拼音吗แปลว่า เมื่อก่อนคุณมีโอกาสได้ใช้พินอินไหม มานะตอบว่า有一点机会但是不多แปลว่า มีโอกาสบ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่เยอะ ต่อมาหลี่หลินพูดว่า你会几种外语แปลว่า คุณรู้กี่ภาษา มานะพูดว่า三种我会汉语和英语还会说一点日语แปลว่า สามภาษาครับ ผมรู้ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ และยังสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้นิดหน่อยครับ หลี่หลินพูดว่า日语会说也会写吗แปลว่า ภาษาญี่ปุ่นคุณสามารถพูดแล้วก็เขียนได้ใช่ไหม มานะตอบว่า不我只会说一点但是还不会写แปลว่า ไม่ครับ ผมเพียงแค่พูดได้นิดหน่อย แต่ว่ายังเขียนไม่ได้ ค่ะ แล้วเราก็มาต่อกันที่พารากราฟที่สองเลยนะคะ เคอเหวินหรือว่าตัวบทค่ะ同学พูดว่า明天咱们班的同学一块去故宫三天去不去แปลว่า พรุ่งนี้ห้องของพวกเราทั้งหมดไปเที่ยวพระราชวังโบราณ ซานเถียนไปไหม มาน่า他没有说我还不知道แปลว่า เขาไม่ได้พูด ฉันยังไม่รู้同学พูดว่า以前他去过故宫吗แปลว่า เมื่อก่อนเขาเคยไปพระราชวังโบราณไหม มานะตอบว่า不知道我没有问过他แปลว่า ไม่รู้ ฉันไม่เคยถามเขา同学พูดว่า你去过吗แปลว่า เธอเคยไปไหม มานะตอบว่า没有我还没有去过แปลว่า ฉันยังไม่เคยไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ เหล่าซือทีมหวังว่านักเรียนทุกคนจะกลับไปอ่าน แล้วก็ทบทวนเนื้อหาในบทเรียนเยอะๆนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้เชี่ยเฉียใจเจียนค่ะ